ออกอาการดีด้ากันสุดๆ ค่ะสำหรับเหล่านักแสดงนำจากละครพริกไทยกับใบข้าว ทั้งน้องเล็กดาด้า น้องเกล้าวหนุ่มนัทและสาวแต้ว เมื่อได้มาทำหน้าที่พิธีกรเทปพิเศษของรายการสีสันบันเทิง หลังจากที่เป็นแฟนกันมานานแหมแต่เห็นลีลาการเป็นพิธีกรของน้องๆแล้วเนี่ย พี่หยาดพี่มิ้นพี่เจินมีหนาวแน่ๆค่ะ
สนุกค่ะทุกคนใจดีมากเลยค่ะ
สีสันบันเทิงก็เคยอัดมาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของนัดเลย เดี๋ยวไปถามนัดดีกว่าว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ผมไม่ถึงเทคก็เสร็จแล้วครับ ใช่ครับ
โปรมากแล้วน้องก้าวล่ะคะเป็นยังไง
ครับผมเองก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่มาสีสันบันเทิงมาเป็นพิธีกรอันเนี้ยครับ ก็รู้สึกว่า กดดันนิดหน่อยตอนแรกตื่นเต้นยังไงครับแบบมาทำงานร่วมกับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็สนุกดีครับ ก็งานพิธีกรก็ สนุกไปอีกแบบ
สำหรับ สีสันบันเทิงในวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็อยากให้ติดตามดูพวกเราว่าในบทบาทพิธีกรเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะ
ครับผม